สวัสดีค่ะ ก็จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราไปอัลตราซาวด์กันนะคะ แล้วก็รู้เพศของลูกแล้วนะคะ ก็ได้ลูกชายนะคะ คนที่2นะ วันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องของการอัลตราซาวด์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งจะเป็นการอัลตราซาวด์แบบละเอียดนะคะอัลตราซาวด์แบบละเอียดเนี่ยคุณหมอเขาตรวจอะไรบ้างนะคะ ต่างจากอัลตราซาวด์แบบปกติที่เราไปยังไงนะคะ อัลตราซาวด์จริงๆเขาจะมี2แบบนะคะ ก็คือเป็นการอัลตราซาวด์ผ่านหน้าท้องก็คือปกติที่ เราอัลตราซาวด์กันปกตินะคะ ก็มีเครื่องแล้วก็มาวัดตรงหน้าท้องเราเนาะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คืออัลตราซาวด์แบบผ่านทางช่องคลอดนะคะ อันนั้นตอนที่ท้องน้องออมสินนะ ครั้งแรกอ่ะก็อัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอดนะคะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าเขายังตัวเล็กไปยังมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ถ้าเกิดการตั้งครรภ์เนี่ยหลายๆสัปดาห์แล้วนะคะ ก็อัลตราซาวด์ผ่านหน้าท้องปกติได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปอัลตราซาวด์ที่คุณหมอเขาปริ้นให้มานะคะ รอบนี้ไปมีอัลตราซาวด์4มิติด้วยนะ อันนี้เป็นอัลตราซาวด์แบบดูจากด้านข้างนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอัลตราซาวด์4มิตินะคะ ก็อัลตราซาวด์แบบละเอียดน่าจะทำประมาณที่สัปดาห์ที่ 18 ประมาณนั้นนะคะ ขึ้นไปเนาะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ทารกในครรภ์เนี่ยสร้างอวัยวะก็ได้ค่อนข้างที่จะครบนะคะ แล้วก็เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการเช็คว่าอวัยวะต่างๆของเขาเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์ดีหรือเปล่านะคะแล้วก็เป็นช่วงที่แบบเริ่มมองเห็นอวัยวะเพศผ่านการอัลตราซาวด์ได้แล้วด้วยนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่แบบคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะคะ ก็จะรอคอยกันเนาะว่าลุ้นว่าลูกเราอ่ะจะเป็นเพศอะไรนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ค่ะ 18 19 20 วีคนะคะ อย่างท้องแรกบุ๊กก็ตรวจตอน 20 วีคนะคะ ท้องนี้ก็ตรวจตอน 19 วีคนะคะ ตอนที่ไปอัลตราซาวด์นะคะ ก็คุณหมอเขาก็เช็คปกติอะค่ะ เช็คความวัดความยาวของ baby ในครรภ์นะคะ เขาจะวัดความยาวจากหัวถึงก้นนะคะ ไม่รวมขาเนาะ ฟังเสียงหัวใจเนาะ ดูการเต้นของหัวใจนะคะ ว่าการจังหวะการเต้นของหัวใจเนี่ยสม่ำเสมอเนาะ ไม่มีการแบบ ผิดปกติอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนการตรวจแบบรอบทั่วไปเนาะ แล้วก็ทีนี้จะเป็นการตรวจละเอียดละ ก็จะมีวัดรอบศีรษะนะคะ ดูขนาดของกะโหลกศีรษะเนาะ แล้วก็สมองสองข้างเท่ากันดีหรือเปล่า ไม่มีข้างไหนที่เล็กเกินไปหรือว่าใหญ่เกินไป ขนาดของเนื้อสมองอะไรอย่างเงี้ยว่า โอเคไหมเนาะ ไม่เล็กจนเกินไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คุณหมอเขาก็จะตรวจดูเรื่องของช่องท้อง น่าจะเป็นในส่วนของกระเพาะนะคะ แล้วก็ดูไตสองข้างนะคะ ว่าเอามีไตสองข้างปกติไหม แล้วก็เส้นเลือดมีการไหลผ่านไตปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเต้นของหัวใจอย่างที่บอกเนาะ แล้วก็ตรวจดูจำนวนหัวใจมี4ห้องครบสมบูรณ์นะคะ ลิ้นของหัวใจทำงานแบบ สอดประสานกันดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เส้นเลือดที่ไหลผ่านหัวใจ เส้นเลือดที่ออกก็จะเป็นการตรวจได้ว่ามีภาวะของลิ้นหัวใจรั่วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูความสมบูรณ์ของการทำงานของหัวใจ การทำงานของหลอดเลือดต่างๆแล้วก็ดูจมูกจมูกมี2รูเท่าๆกันแล้วส่วนจมูกเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับส่วนของปากริมฝีปากเนี่ยเติมเต็มดีไหมไม่มีภาวะของปากแหว่งเพดานโหว่อย่างเงี้ยนะคะซึ่งคุณหมอเขาก็บอกว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบ เยอะๆเนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดจากอัลตราซาวด์เลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบ น้อยๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นได้จากการอัลตราซาวด์นะคะเราก็ดูมือดูแขนดูขานะคะดูจำนวนนิ้วมือนิ้วเท้านะคะมีนิ้วมือข้างละ5นิ้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณหมอเขาก็นับนับนับดูนะคะก็จะดูว่ามีนิ้วยื่นมาผิดปกติหรือเปล่านะคะแต่ว่าคุณหมอเขาบอกว่าถ้าเกิดนิ้วที่ยื่นมาเขาไม่มีกระดูกเนี่ยมันก็จะไม่เห็นผ่านการอัลตราซาวด์เนาะ มีเช็ค กระดูกสันหลังนะคะโครงสร้างของกระดูกสันหลังแล้วก็ดูว่ากระดูกสันหลังเนี่ยมีเนื้อห่อหุ้มชัดเจนนะคะไม่มีแบบกระดูกสันหลังที่แบบโผล่ออกมาอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วก็สุดท้ายนะคะก็ดูเพศนะคะดูเพศลูกคุณหมอเขาก็คงแบบก็คงรู้เนาะว่าเป็นส่วนที่คุณพ่อคุณแม่อยากดูที่สุดนะคะเขาก็เก็บไว้ตอนท้ายสุดเลยค่ะเพิ่งมาบอกว่า โอเค แบบ อยากได้น้องผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยถามน้องสินว่าอยากได้น้องผู้หญิงผู้ชายแล้วก็มาบอกว่าโอเคตอนนี้แบบได้ลูกชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณหมอเขาก็ไม่ได้บอกว่าอันนี้คือเพศชายหรือเพศหญิง 100% นะคะเขาก็จะบอกว่า 80-90% นะคะเพราะว่าอัลตราซาวด์อ่ะมันก็จะดูได้ส่วนหนึ่งเนาะมันก็อาจจะเกิดการแบบ ผิดพลาดหรือว่าอะไรคือจะบอกว่าผิดพลาดมันก็ไม่ค่อยถูกนะคะคือมันก็ไม่ได้แม่นยำแบบ 100% นะเนาะรวมถึงการอัลตราซาวด์อวัยวะอะไรต่างๆด้วยนะคะอย่างอื่นด้วยทั้งหัวใจทั้งปอดทั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบชัวร์ 100% นะคะเพราะว่า ข้อจำกัดของการอัลตราซาวด์อ่ะมันก็มีอยู่ระดับหนึ่งเนาะบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมอัลตราซาวด์มองไม่เห็นทำไมถึงคุณหมอถึงวินิจฉัยผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับการอัลตราซาวด์แบบละเอียดนะคะเพื่อดูความสมบูรณ์นะคะของอวัยวะต่างๆในร่างกายของทารกนะคะที่อยู่ในครรภ์เนาะสำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe ให้น้องออมสินตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> แล้วกดกระดิ่งให้น้องออมสินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ <laughs>